ถูกหลอกเพราะรีบ คือเทคนิคขั้นเทพที่คนร้ายมักใช้กับเหยื่อ เพื่อต้องการปล่อยแบงค์ปลอม คนร้ายมักเลือกสถานที่ที่มีการรับจ่ายเงินแบบด่วนๆ เพื่อทำให้เหยื่อไม่ระมัดระวัง หรือสังเกตแบงค์ที่ได้มาอย่างถ้วนที
แม่ค้าลำไยขายไงคะ
คนร้ายมักแต่งตัวดี ทำทีมาซื้อของในตลาด แล้วเร่งให้แม่ค้าจัดของให้ ด้วยสถานการณ์แบบนี้จะทำให้แม่ค้ารีบๆ หยิบทั้งสินค้าและรับเงินทอนเงิน โดยไม่ทันสังเกตว่าเป็นแบงค์จริงหรือแบงค์ปลอม
พี่ของหนูรีบนิดนึงได้ไหมคะพอดี แป๊บนึงนะคะน้อง ไม่ต้องทอนนะคะ
คนร้ายจะทำทีว่าขับรถมาซื้อของโดยไม่ได้ลงจากรถ
แม่ค้ามีขนมอะไรบ้าง
และบอกให้แม่ค้ารีบๆ จัดของและเตรียมเงินทอนให้ด้วย
แม่ค้าเร็วนิดนึงได้ไหมอ่ะ เท่าไหร่คะ เอาไปเลยค่ะไม่ต้องทอน
คนร้ายจะชวนคุยและทำทีรีบไปธุระ เมื่อลงจากรถมักบอกว่าไม่ต้องทอน คนขับมักจะดีใจจนลืมสังเกตว่าเป็นธนบัตรปลอม
นี่ค่ะลุงค่ารถ ไม่ต้องทอนหรอกค่ะ
ทั้งสามสถานการณ์ที่กล่าวมานี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในหลากหลายวิธีการที่คนร้ายมักใช้เพื่อกระจายแบงค์ปลอมให้กับเหยื่อ การรีบและไม่ตรวจสอบกลายเป็นช่องโหว่ที่ทำให้เราต้องตกเป็นเหยื่อ แบงค์พันปลอมเริ่มแพร่ระบาดไปหลายพื้นที่ อย่างเช่นที่ตลาดนัดศรีพโลไทยในจังหวัดชลบุรี คนร้ายทำทีมาซื้อของในตลาดแล้วยื่นธนบัตรปลอมให้ มีพ่อค้าแม่ค้าหลายรายตกเป็นเหยื่อโดยไม่ทันตั้งตัว
อ่า
คนแรกนะสี่โมงแล้วมีผู้ชายอีกสองคน
อ่า แล้วไงต่อ แล้วเจอ
พอเราก็บอกว่าเอ๊ะมันปลอมเปล่าเขาบอกเพิ่งกดมาเขาบอก
อ๋อ อ๋อเพิ่งกดมาก็เราก็ไม่ได้สังเกต
เขาพูดยังมันชลมุนไปหมด
อ๋อตอนนั้นขายของอยู่นะ
ขายของอยู่
เราก็คือรับแล้วก็มาทอนไปอย่างเดียว
แล้วก็รับแล้วก็เราใส่กระเป๋ากระเป๋าไว้
อ๋อสรุปแล้วได้ประมาณกี่กี่ใบ
ออกไปเลี้ยว สี่ใบ
สี่ใบเลย
ผู้หญิงหน้าตาดีนะ
มากันผู้หญิงทั้งหมดเลย
มา มาผู้หญิงมากับลูก
อ๋อจูงเด็กมาด้วย
แต่ว่าผู้ชายมากับเมีย
อ๋อช่วงนั้นมันคือว่าเข้ามากันหลายคน
ยืนเต็มเลยแต่ว่าผิดสังเกตอะทำให้เป็นแบงค์พันหมด
เอายืนเตะว่าคือคน อ๋อ อ๋อแบงค์พันหมดเลยแล้วก็ไม่สังเกต
เออ เมื่อเขาจะเอาเราไว้ก็รับไว้ใช่ไหมเพราะว่าถึงบอกว่าป้องป้อมเปล่าจะเป็นการดูถูกเขา
อ๋อเราทอนอย่างเดียว
แบงค์พันปลอมที่ว่านี้เป็นแบงค์ใหม่เอี่ยม มีหมายเลขที่แบงค์เป็นเลขเดียวกันทุกใบ โชคดีที่พ่อค้าบางคนไว้ตัวทัน ทำให้คนร้ายตัดสินใจทิ้งแบงค์ปลอมส่วนที่เหลือไว้ท้ายตลาด นับเป็นจำนวนได้มากกว่า หนึ่งร้อย ใบ
เราเคยมีเคสเหมือนกันนะคะที่เป็นการขาย ผลิตผลทางการเกษตรนะคะแล้วก็พอเก็บเกี่ยวผลิตผลมาพ่อค้าก็ไปรับซื้อถึงที่นะคะแล้วก็กว่าที่จะขนขึ้นรถเสร็จเนี่ย มันก็เป็นเวลาที่พลบค่ำแล้วนะคะก็จ่ายเงินกันตรงนั้นการจ่ายเงินเนี่ยก็เป็นเงินที่จำนวนสูงเหมือนกันนะคะพ่อค้าก็ใช้เทคนิคคือเอาธนบัตรปลอมเนี่ยปนมากับธนบัตรจริงนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำนิดหนึ่งนะคะว่าเวลาที่รับเงินเนี่ยอย่าไปรับในที่ที่แสงมันสลัวสลัวนะคะควรจะให้มีแสงสว่างแล้วเงินนี้ไม่ต้องเกรงใจกันนะคะดูให้ตลอดนะคะดูให้ทุกฉบับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนอกจากท่านจะเสียพืชผลผลิตผลทางการเกษตรไปแล้วเนี่ยท่านยังต้องเสียเงินไปอีกนะคะ
จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่ามีแหล่งผลิตเงินปลอมกระจายอยู่ทั่วประเทศหนึ่งในนั้นคือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คนร้ายใช้เครื่องถ่ายเอกสารสีเพื่อทำการก๊อปปี้แบงค์พันปลอมจำนวนมากภายในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในตำบลไผ่ลิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วใช้วิธีนำเงินปลอมเหล่านี้ไปตระเวนซื้อน้ำมันในเขตจังหวัดอ่างทองและพระนครศรีอยุธยาโดยเลือกช่วงเวลากลางคืนเพื่อไม่ให้ถูกจับได้
คนร้ายได้ใช้ธนบัตรธนบัตรปลอมทั้งฉบับละ หนึ่งพัน บาทฉบับละห้าร้อยบาทและก็ฉบับละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตะเวนออกซื้อน้ำมัน ตามปั๊มน้ำมันต่างๆ หลายแห่งโดยใช้ธนบัตรที่จัดทำปลอมขึ้น จากเครื่องถ่ายเอกสารสีและคนร้ายเนี่ยมีการทำผิดต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งมีการไป หลอกซื้อน้ำมันนะครับที่ปั๊มในเขตจังหวัดอ่างทองแล้วก็ถูก ผู้เสียหายเนี่ยไล่ยิง รถได้รับความเสียหายนะครับในส่วนนี้เนี่ย ก็ไป ออกหมายจับไว้นะครับแล้วก็มีการประสานกับ บางไทรนะครับบางปะหันประสานบางไทรเพื่อทำการจับกุมคนร้ายทั้งสองรายนี้ได้นะครับ
จากการตรวจสอบของธนาคารแห่งประเทศไทยพบว่าธนบัตรทุกใบที่มีมูลค่าตั้งแต่ ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ห้าร้อย และ หนึ่งพัน บาท มีการปลอมแปลงทุกชนิด ฉะนั้นเมื่อคุณผู้ชมได้รับเงินจากการซื้อขายต้องตรวจสอบให้ดีก่อนทุกครั้ง
เขาจับจุดอ่อนของคนที่ใช้เงินได้นะคะเพราะว่า เวลาที่คนเราเนี่ยรับเงินเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้สังเกตใช่ไหมคะเพราะว่าเราก็จะรับเงินมาเลยแล้วก็เข้ากระเป๋าเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะแก้เนี่ยเราจะแก้ด้วยการที่ว่าเราต้องมีการกระตุ้นเตือนประชาชนนะคะว่า ให้มีความสังเกตนะคะแล้วก็รู้วิธีการสังเกตด้วยว่าธนบัตรจริงเนี่ยเราจะมีจุดสังเกตอะไรบ้าง
คุณผู้ชมควรหมั่นสังเกตทุกครั้งก่อนรับธนบัตรมานะคะ โดยสามารถทำได้ง่ายๆใน สาม วิธี นั่นคือ สัมผัส ยกซอง พลิกเอียง วิธีแรก สัมผัส เริ่มตั้งแต่เนื้อกระดาษ เนื้อกระดาษจะเหนียวแกร่งกว่ากระดาษธรรมดา และมีลวดลายจากเส้นนูนจากหมึกที่ใช้พิมพ์ เมื่อลูบสัมผัสจะรู้สึกนูนสะดุดนิ้ว โดยเฉพาะตรงคำว่ารัฐบาลไทย และตัวเลขแจ้งชนิดราคา วิธีที่สอง ยกซองลายน้ำในเนื้อกระดาษ เมื่อยกส่องขึ้นกับแสงสว่าง จะเห็นลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และมีภาพซ้อนทับที่เกิดจากการพิมพ์ลวดลายบางส่วน แยกไว้บนด้านหน้ากับด้านหลัง อีกจุดที่สังเกตคือ แถบสีโลหะในเนื้อกระดาษ เมื่อส่องดูจะเห็นตัวเลขและตัวอักษรโปร่งแสง แสดงราคาของธนบัตรนั้น วิธีสุดท้าย พลิกเอียง เมื่อเราพลิกเอียงธนบัตรไปมาธนบัตรบางชนิดที่มีแถบฟอยล์สีเงินแนบในเนื้อเดียวกับธนบัตรด้านหน้า จะมองเห็นลวดลายหลากสีหลากมิติ ธนบัตรบางชนิดที่มีแถบสีฝังในเนื้อธนบัตรด้านหลัง จะมีการเปลี่ยนสีเมื่อมีการเปลี่ยนมุมมอง สำหรับธนบัตรชนิด ห้าร้อย และ หนึ่งพัน บาท ตัวเลขแจ้งราคามุมขวาบน จะเปลี่ยนสลับสีเมื่อพลิกเอียงไปมา อย่าลืมสังเกตทุกครั้งช่วยยับยั้งธนบัตรปลอมนะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยจัดทีมเครือข่ายการเงินไทย สานสายใยสู่ใจประชาชน ลงพื้นที่เพื่อให้ความรู้ และวิธีการตรวจสอบธนบัตรในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบค่ะ เป็นการติดอาวุธให้กับพ่อค้าแม่ค้ารู้เท่าทัน กลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้จะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่ออีก
ก็อันนี้อยากจะขอฝากเอาไว้เลยนะคะว่าเวลาที่รับธนบัตรมาแล้วเนี่ยก่อนที่ท่านจะเก็บลงกระเป๋าสตางค์ของท่านนะคะขอให้ท่านได้ สัมผัสนะคะยกส่องแล้วก็พลิกเอียงนะคะเสียเวลาสักนิดหนึ่งดีกว่าที่เราจะรับธนบัตรปลอมนะคะเอามาแล้วเราก็คือจะต้องเสียทั้งของเสียทั้งเงิน